ฮัลโหลครับ อยู่ๆมันก็นะ มันก็ตัดไปเลยครับ ก็เลยต้องมาเตรียมใหม่ ก็ผมก็ไม่ทราบว่าเนี่ยนะ เสียงมันจะไปหรือเปล่า ฮะตอนนี้เสียงไปนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยก็ขออภัยท่านด้วยนะครับต้องขออภัยท่านด้วยจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่อง นะทางเทคนิคผมก็ไม่รู้นะครับ เน็ตมันก็หายไปเฉยๆแล้วก็มันก็ตัดไปเลย ก็เลยต้องเข้ามาใหม่นะเพื่อให้มันต่อเนื่องกันนะครับก็คือเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่า ทุกอย่างวันนี้เนี่ยนะในประเทศไทยเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยนะมันแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยมันเปลี่ยนแค่นิดเดียวแค่ในตัวของนะครับในตัวของกษัตริย์เปลี่ยนจากรัชกาลที่9มาเป็นรัชกาลที่10นะ และก็การเปลี่ยนจากรัชกาลที่9มาเป็นรัชกาลที่10เนี่ยมันจะส่งผลให้คดีของยิ่งลักษณ์เนี่ย เปลี่ยนแปลงไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยนะครับ ก็พูดโดยรวมแล้ว คดีของยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับมันจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนได้มากได้น้อยมากมายขนาดไหนเนี่ย แน่นอนล่ะครับมันจะต้องเกี่ยวข้องกับอำนาจ จากกษัตริย์ ถ้ากษัตริย์ไม่เล่นด้วยวันนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่ายิ่งลักษณ์จะปลุกมวลชนอะไรอย่างไรแหละ ในช่วงที่ปลุกมวลชนขึ้นตอนนี้ในช่วงที่ก่อนพิธีเผาศพเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเขาอาจจะยืดออกไปได้เขาอาจจะหาเหตุอะไรที่ทำให้ยืดออกไปเพื่อไม่ให้มันมีเหตุการณ์อะไรบานปลาย แต่หลังจากนั้นแล้วเขาก็จะต้องหาทางจัดการจนได้ นี่นะครับหมายความว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ทีนี้บังเอิญว่าอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าถ้าวันนี้รัชกาลที่9ยังไม่ตายเนี่ยนะครับ ถ้ารัชกาลที่9ยังไม่ตายวันนี้เนี่ยนะเราไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์กันให้เหนื่อยหรอกนะ เพราะว่าถ้ารัชกาลที่9ยังไม่ตายเนี่ยวันนี้เนี่ยนะ คดียิ่งลักษณ์คดีเสื้อแดงพวกนี้ปิดประตูเลยคือแพ้แน่ๆ จบแน่ๆแต่พอเปลี่ยนมาเป็นรัชกาลที่10เนี่ยนะครับ ก็ทำให้มีนะรูหายใจขึ้นมานิดหนึ่ง ถ้าบอกว่าความหวังเนี่ยนะความหวังว่าจะหลุดรอดหรือว่าจะเบาลงและเบาขนาดไหนนะอย่าเพิ่งไปพูดนะ คือพูดว่าถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะเล็กน้อยก็ตามเนี่ยนะก็จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเปลี่ยนกษัตริย์เนี่ยนะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องนะจังหวะนะ ก็บอกแล้วว่าถ้ายังไม่เปลี่ยนกษัตริย์ถ้าเป็นร.9เนี่ยนะรัชกาลที่9เนี่ย ทุกอย่างจบหมดนะ คือเรียบร้อยโรงเรียนภูมิพลแน่แต่บังเอิญพอเปลี่ยนมาเป็นร.10เนี่ย มันทำให้ความหวังของยิ่งลักษณ์ก็ยังมีความหวังอยู่เหมือนกันอันนี้เราพูดตามเนื้อผ้านะไม่ใช่เราไปฝากความหวังไว้กับใครและก็ไม่ใช่ว่าผมไม่บอกว่าไปหวังไว้นะไม่ใช่แต่พูดจากเหตุผลเนี่ย มันก็ทำให้มีความหวังแบบริบริบรีรีอยู่เหมือนกัน นะ ดังนั้นถ้าสรุปว่ายิ่งลักษณ์จะรอดหรือไม่รอดยังมีความหวังไหมก็ยังมีความหวังมีความหวังอยู่นะไม่ใช่ไม่มีความหวัง แต่เป็นความหวังที่ นะที่ริบหรี่เหลือเกินนะ เอาละ ผมบอกว่าความหวังเนี่ยมันริบหรี่เนี่ยมันอาจจะเป็นความหวังที่โชติช่วงชัชวาลก็ได้ นะก็ขอ ให้เข้าใจหลักนะว่า วันนี้เนี่ยทุกเรื่องมันเป็นไปได้หมดแล้วนะครับ เรื่องจากที่ว่าจะถูกยึดทรัพย์จะติดคุกเนี่ยนะ ก็กลายว่าไม่ต้องถูกยึดทรัพย์ไม่ต้องติดคุกก็ทำได้นะเมืองไทยเนี่ย ทั้งที่วันนี้ทุกคนมองว่าเนี่ยมันต้องติดแน่ติดแน่เนี่ยแต่ถามว่าจะพลิกกลับมาเนี่ยนะ ว่าไม่ให้ติดคุกเนี่ยนะไม่ถูกยึดทรัพย์ทำได้ไหมทำได้ หรือว่าจะถูกยึดทรัพย์บ้างบางส่วน หรือว่าจะติดคุกบ้างนิดหน่อย แล้วก็ได้รับการอภัยนะ ในกรณีพิเศษอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะในกรณีขึ้นครองราชย์นะอาจจะอะไรต่างๆเนี่ยนะ คือทำได้หมดอะนะเมืองไทยมันทำได้หมดเพราะว่า ความเป็นไปได้ ไม่ได้อยู่ที่เหตุผล ไม่ได้อยู่ที่หลักการในประเทศไทยเนี่ยความเป็นไปได้มันอยู่ที่ผู้ที่ใช้อำนาจสูงสุดถ้าผู้ที่ใช้อำนาจสูงสุดคือกษัตริย์เนี่ยจะให้มันเป็นไปได้หมดดังนั้น นะมีคนที่ถามว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยนะจะรอดไหมอะไรไหมมีโอกาสรอดไหม นะ ผมก็ต้องบอกว่าโอกาสมีครับแต่มันจะเป็นไปได้มากแค่ไหนเนี่ยนะผมบอกว่าริบหรี่ ริบหรี่แต่ก็มีไม่ใช่ไม่มีและก็ที่มีเพราะมันเปลี่ยนรัชกาลต่างหากนะแต่ถ้ายังเป็นรัชกาลที่9เนี่ยจบเลยนะอันนี้เราก็ว่ากัน นะนี่ฮะ วิเคราะห์กันแบบตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างใครหรอกนะ แต่คนเสื้อแดงอย่าดีใจอะไรนะหรือว่า คนรักยิ่งลักษณ์อะไรก็อย่าเพิ่งไปดีใจอะไรนะหรืออย่าไปคิดว่าเดี๋ยวจะรอดเพราะรัชกาลที่10นะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ ผมบอกแล้วนะผมไม่ได้ไปบอกให้ท่านฝากความหวังไว้อะไรไว้นะ และก็ ท่านอย่าลืมหลักนะลืมหลักที่สำคัญนะถ้ามวลชนแข็งไอ้อย่างอื่นก็อ่อน ดังนั้นวันนี้มวลชนต้องแข็งครับ และก็ต้องยึดหลักอันนี้ต่อไปในการต่อสู้ เราอย่าลืมว่าเราไม่ใช่มาต่อสู้แค่ตรงนี้นะครับเรายังต้องเดินทางต่อไปข้างหน้า คุณจะรักคุณยิ่งรักคุณจะรักคุณทักษิณคุณจะรักใครผมไม่ว่า แต่คุณจำเอาไว้เลยว่าปัญหาในประเทศไทยเนี่ยนะมันไม่มีทุเลาเบาบางลงปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนปัญหาความไม่ยุติธรรม นะไม่มีทุเลาเบาบางลงครับ นะคุณยิ่งลักษณ์รอดแต่คนอีกเป็นจำนวนล้านล้านคนไม่รอดจะตกอยู่ในห่วงกรรมมันนั้นจะต้องได้รับผลกรรมจากระบอบเผด็จการ ดังนั้นขอให้มวลชนทั้งหลายท่านอย่าได้บังคิดแต่ว่าจะคิดสู้เพื่อยิ่งลักษณ์กัน นะ ขอให้เราคิดรวมพลังและมั่นใจว่านี่แหละถ้ามวลชนแข็งและฝ่ายอื่นอ่อนเนี่ยเราจะต้องทำให้มวลคนแข็งขึ้นและแข็งขึ้นและไม่ใช่ทำให้ฝ่ายอื่นอ่อนนะครับ แข็งขึ้นและก็ต้องเข้าไปยึดเอาอำนาจในประเทศไทยจากกษัตริย์เนี่ยนะครับจากเผด็จการเนี่ย เอามาไว้ที่ประชาชนให้ได้ ประชาชนจะต้องขึ้นมาเป็นเจ้าของประเทศ ประชาชนจะต้องขึ้นมาปกครองประเทศให้ได้ หมายความว่าการต่อสู้ของเราเป้าหมายอยู่ที่การเปลี่ยนระบอบให้เป็นประชาธิปไตยนะครับ ไม่ใช่แค่นะแค่ให้กำลังใจยิ่งลักษณ์นะถือว่านี่นะสมบูรณ์แล้วหรือไม่ใช่แค่ว่าคุณทำแค่นี้แล้วนะพอยิ่งลักษณ์หลุดแล้วไม่ต้องเข้าคุกแล้วต่อไปคุณก็อยู่เฉยๆหรือหันกลับไปสนับสนุนระบอบกษัตริย์อีกเนี่ย อันนั้นยิ่งผิดหนักเข้าไปใหญ่นะครับ ยิ่งผิดหนักเข้าไปใหญ่ นี่นะผมพูดแบบไม่เข้าใครออกใครนะก็พูดกันตรงๆอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยนะครับมันทำให้นะมันทำให้เน็ตเนี่ยนะมันขาดไปช่วงหนึ่ง ก็ต้องขออภัยท่านด้วย ก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆก็สำหรับนะสำหรับท่านที่ นะตั้งคำถามหรือท่านที่ยังสงสัย นะ ที่ยังสงสัยอยู่ว่าเนี่ยนะทำไมนะคสช.มันถึงอ่อนลงอ่อนลงด้วยสาเหตุอะไรเราก็ได้นะพูดได้คุยกันไปแล้ว สาเหตุที่อ่อนลงเนี่ยนะมันมีอยู่นะ ประเด็นก็คือว่าสถานการณ์ที่ก่อนหน้ามันเป็นเหตุการณ์ที่ก่อนหน้าพิธีเผาเนี่ยก็คงไม่ให้เอะอะมาทึ่งนี่ก็เรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองก็อาจจะได้รับนะเสียงกระแอมกระไอมาจากเยอรมันว่ามึงอย่าเพิ่งตอนนี้รอให้กูเผาศพพ่อกูก่อนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่บอกว่ายิ่งลักษณ์จะรอดหรือไม่ที่ถามกันมาเนี่ยนะครับ ก็ประเด็นที่จะรอดก็มีแค่ว่าเมื่อเปลี่ยนรัชกาลจากที่9มาเป็นที่10เนี่ย รัชกาลที่10เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับรัชกาลที่9ถ้ารัชกาลที่9เนี่ยไม่มีทางเปลี่ยนแปลงรัชกาลที่10เนี่ยยังมีเขาเรียกยังมีความหวังอันริบหรี่ไว้ให้นี่นะผมก็ตอบคำถามท่านไปหมดแล้วนะ และสิ่งที่ผมจะต้องบอกต้องฝากเอาไว้ คือการยึดมั่นในพลังของประชาชน บอกแล้วว่าถ้ามวลชนแข็งหรือพลังเราเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ทุกฝ่ายก็จะต้องยอมนะและเราก็จะต้องนะ ยึดนะเราก็จะต้องยึดอำนาจในประเทศนี้คืนมาไว้กับประชาชนให้ได้ นะครับท่านผู้ฟังไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้ประเทศนี้ปกครองโดย นะชนชั้น ผู้ปกครองที่เป็นกษัตริย์อย่างเดียวเอาระบอบกษัตริย์อย่างเดียว นะครับ แต่เราจะต้องใช้มวลชนสร้างความเข้มแข็งของมวลชนเนี่ยนะครับและเราก็ต้องรวมกันต่อสู้เนี่ย ไม่ใช่ต่อสู้เพื่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดแต่ต้องต่อสู้เพื่อไปเปลี่ยนระบอบและยึดเอาอำนาจของประเทศนี้ที่เขาเรียกว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยนะมาเป็นของปวงชนให้ได้ เราถึงจะนะแก้ปัญหาในประเทศได้สำเร็จ ไม่อย่างนั้นแล้วนะครับ เราไม่มีทางเราช่วยยิ่งลักษณ์ได้วันนี้แต่ต่อไปนะคนอีกหลายหลายล้านคนก็ยังจมอยู่กับนะ ยังจมอยู่กับกองพิษกองภัยของพวกฝ่ายเผด็จการนะจะตกอยู่ภายใต้ความคับแค้นใจและความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อน จากระบอบเผด็จการ ดังนั้นเนี่ยนะนอกจากว่าเรานะ ได้เรียนรู้ ว่าวันนี้ถ้ามวลชนแข็งแล้วฝ่ายอื่นอ่อนแล้วนั่นนะครับเราจะต้องเอาความแข็งของมวลชนเนี่ยไปใช้ให้ถูกทางนั่นก็คือต้องเอาความแข็งสร้างความเข้มแข็งของมวลชนเนี่ย เอาไปเปลี่ยนระบอบนะครับมันถึงจะถูกต้อง เนี่ยนะครับช่วงท้ายๆมาเนี่ยเน็ตมันไม่ค่อยดีก็ต้องเอาละวันนี้เราเอาไว้เพียงแค่นี้ อาจารย์หวานช่วยตัดต่อทำให้หน่อยนะครับก็ต้องรบกวนอาจารย์อีกแล้วนะฮะต้องรบกวนอาจารย์จริงๆนี่แหละครับเพราะว่าผมเองก็ทำเป็นแค่นี้นะฮะ พอได้ออกอากาศได้เนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามารับฟังและติดตามมานะฮะถึงแม้ว่ามันจะขาดช่วงไปนิดหนึ่งเมื่อกี้ ก็หวังว่านะฮะพวกเราก็คงจะนะครับ ได้มองเห็นและได้เข้าใจสถานการณ์กันนะครับ เป็นไงครับนะผมได้พูดพยายามอธิบายนะครับ ให้ท่านได้เห็นถึงที่มาที่ไป หวังว่านะครับก็คงจะทำให้ท่านได้เข้าใจสถานการณ์มากขึ้นนะครับก็ขอบคุณนะครับและเราก็ติดตามเหตุการณ์กันต่อไป ขอบคุณนะอาจารย์นะอาจารย์หวานที่เข้ามา ช่วยเหลือ นะและก็ทางดร.เพียงดินวันนี้จะรู้สึกว่าจะถ่ายทอดสดให้แกบอกนะครับ ก็ฝากดร.เพียงดินด้วยนะมันขาด2ช่วงวันนี้ช่วงไปทำเป็น YouTube ให้หน่อยอาจารย์หวานด้วยนะครับ แล้วก็อาจารย์หวานยังไงก็ช่วยนะช่วยเอาคลิปมาวางไว้หน่อยนะครับเพราะว่าผมจะได้ขยายต่อของดร.เพ็งดินด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องเราที่ช่วยเอาไปทำเป็น MP3 ต้องขอบคุณนะฮะ เพราะพี่น้องเราต่างจังหวัดเขาบอก MP3 เนี่ยนะสำคัญเลยทีเดียวนะแจกจ่ายง่ายฟังง่าย นะฮะทำงานไปฟังไปอะไรไปเนี่ยทำง่ายนะฮะ YouTube ยังต้องไปหาอะไรนะยังไปหาไอ้พวกอะไรต่ออะไรอยู่ ก็นี่แหละครับคือใครฟัง YouTube ได้ฟัง YouTube ฟัง MP3 ได้ฟัง MP3 นะใครเข้ามาฟัง Face Live ได้ก็เข้ามาฟัง Face Live ครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ